ก็ กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ สวัสดีกันตอน สายๆนะครับ <laughs> สาย9 โมงนะครับ วันนี้ มารับลูกค้าอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ จะพูดให้ท่านฟังต่อ ก็โอเคนะครับ เมื่อกี้นี้ drop ไว้นะครับ drop วิดีโอไว้นะครับ ประมาณว่า ย้ายของนะครับ เป็น FC ทางช่อง YouTube ของแท็กซี่ไทยนี่แหละท่าน มารับอยู่ที่ตรง ศรีนครินทร์ซอย 1นะท่าน ผู้โดยสาร จะไป โอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ นี่มันติดเดี๋ยวต้องจัดใหม่แล้วแหละ จะเอาตัวนี้ไปไว้หลังนะครับ ตัวหน้าเดี๋ยวจะติดไปไว้หน้า เดี๋ยวพูดคุยกับท่านก่อน ก็คือไปปากช่องนะครับ แต่ลูกค้าท่านนี้เป็น ลูกค้าท่านที่เข้ามาดู YouTube ของแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ ก็ได้พูดคุยตกลงราคากันนะครับ แต่ได้คุยกันนานแล้วแหละท่านเนี้ยแต่ว่าเขายังไม่มีโอกาสที่จะย้ายของนะครับ ของก็จะ ไม่เยอะนะครับ ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยนะครับ <laughs> พอดีพอดีรถนะครับ เพราะว่าคนไม่มีนะครับ ผู้โดยสารไม่ได้ไปด้วยนะครับ โอ้กลับยังไงน้อย <laughs> มาแคบแท้ ผู้โดยสารก็คือปลายทางนะท่าน ไปส่งที่ปลายทางมีแต่ของนะครับ โอ้ย ตายตาย กลับไม่ได้ด้วย มีแต่ของนะครับ แล้วก็ พี่เขาจะส่ง location มาให้ผมนะครับ แต่รู้ว่าปลายทางนะปากช่อง แต่ไม่รู้ว่าจะลงตรงไหนของปากช่องนะครับ ซอยแคบมากเลยท่าน แล้วเวลาขึ้นสะพานเนี่ยจะขึ้นได้ไหมเนาะท่อรถผมเนี่ย ตายตายตาย ก็ <laughs> ขออภัยท่านด้วยนะครับพอดีจัดกระเป๋าใหม่นะครับ จัดกระเป๋าใหม่ จัดกระเป๋าใหม่แล้วก็ ลองเปิดแมปไปนะครับ เป็นแถวโรงพยาบาลนานาปากช่องนะท่านโรงพยาบาลนานาปากช่อง แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนแต่ดูในแมปเนี่ยมัน 100เกือบ200กิโลอ่ะตีไป200นะครับเพราะว่ามันต้องเข้าซอยอีกถ้าผมตั้งแมปไปเนี่ยเป็นโรงพยาบาลนานาปากช่องเนี่ยมัน180กิโล ถ้าเข้าไปในซอยเนี่ยผมก็เดาไปตีไปเลยเป็น200กิโลนะครับ ก็ถึงนู่นก็น่าจะประมาณบ่ายนะครับก็ของก็จะมีประมาณนี้แหละครับกระเป๋าแล้วลังใบหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้เนี่ย ตรงไอ้เบาะคนนั่งเนี่ยผมไว้นี่แล้วก็กระเป๋า แล้วก็ข้างหลังถุงปุ๋ย2ถุงนะครับ พี่ชายเขาก็ส่ง location มาให้ผมนะครับก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับก่อนที่จะไปส่งลูกค้าท่านนี้นะครับ คอมเมนต์มาสอบถามผมคำพูดมีแต่คนเพราะๆทั้งนั้นนะครับก็ ขอบคุณมากครับ ผมว่าลูกค้าผู้โดยสารหรือว่า ท่านที่เข้ามารับชม คลิปของแท็กซี่ไทยเนี่ย มีแต่คนน่ารักนะครับสังเกตดูคอมเมนต์มีแต่คำสุภาพสุภาพทั้งนั้นนะครับก็ขอบคุณอีกรอบจริงๆนะครับผมก็จะพยายามหาคลิปอย่างนี้มาให้ท่านได้ชมนี่แหละท่าน อ่ะไปเดี๋ยวเอาบรรยากาศกล้องหน้าบ้างกล้องหลังบ้างคุยกันนะครับเป็น ตอนนี้อยู่ศรีนครินทร์ GPS นี่น่าจะให้ออกมอเตอร์เวย์นะท่านมอเตอร์เวย์วงแหวนตะวันออก นู่นแหละไปลงเบียร์ช้างนู่นแหละเบียร์ช้างเส้น สายเอเชียใช่ไหมตรงนั้นนะ สายเอเชียไปยิงออก หนองแคสระบุรีเนาะมวกเหล็กค่อยเป็นปากช่องนะครับไปเดี๋ยวมันสายเขารอ ทริปนี้ไม่มีผู้โดยสารนะท่านผู้โดยสารเนี่ยไปอยู่ไปก่อนแล้ว มีแต่ของนะเอาแต่ของไปส่งผู้โดยสารนะ <laughs> แจ้งท่านก่อนเดี๋ยวจะหาว่าผู้โดยสารไปไหนไม่มีนะครับไปรับเอาของที่นี่แล้วก็เอาไปส่งที่นู่นนะครับประมาณนั้นนะเดี๋ยวเรื่องราคาแล้วก็ยังไงเนี่ยค่อยว่ากันใหม่นะครับข้าวของก็อยู่ประมาณนี้ไปท่านไปดูระยะทางแล้วก็กล้องหน้า จริงๆด้วยท่านออก
ชิดซ้ายตรงทางแยก
เนี่ยเราวิ่งออกมาเนี่ยตรงวงแหวนตรงเนี้ย เราก็ออกไปทางบางปะอินนะท่านเนี่ยเบี่ยงซ้ายออกไปบางปะอิน จากนั้นน่ะ
ขับต่อไปบน9อีก5 กิโลเมตร
เราต้องเสียค่าทางด่วนตรงนี้นะท่าน30 บาทมั้งนะครับ30 บาทด่านตรงนี้คือด่านอะไรด่านน่าจะเป็นด่านทับช้างนะด่านทับช้างนะครับ นู่นแหละจะไปเสียตรง ใช่หรือเปล่าถ้าเราวิ่งออกทางนี้เนี่ยมันเสีย2ด่านหรือเปล่า ด่านแรกแล้วแน่นอนเราวนออกมานี่ต้องเจอแน่นอนนะครับถ้าเลยออกลำลูกกาไปอีกมันจะมีอีกด่านหนึ่งหรือเปล่าผมว่ามันด่านเดียวนะผมก็จำไม่ผิดเพราะว่าไม่ค่อยได้วิ่งออกไปทางนู้นเท่าไหร่นะท่านผมก็เลยจำไม่ได้ <laughs> น่าจะด่านเดียวนะด่านทับช้างนี่ก็จบแล้วเนี่ยเราก็ไปตกออกวงแหวนเลย เนี่ย วิ่งออกมาเส้นเนี่ย หลายคนพลาดนะครับที่เขียนว่า M4 เนี่ยถ้ารถที่ไม่ได้ลงทะเบียนทุกวันนี้เขาไม่ให้เข้านะท่านนะแต่ก่อนนี่เขาปล่อยให้เข้า เพราะว่ามันจะเป็น ใบสั่งใบคล้ายๆใบสั่งเอาง่าย ใบค่าผ่านทางนั่นแหละท่านมันจะตามไปถึงบ้านท่านนะท่านคล้ายๆใบสั่งนะครับ เขาเรียกบัตร M4 นะครับเข้าไปมันถูกช่องนะท่านตรงนี้เป็นด่านทับช้างนะครับ มันจะมีบัตร Easy Pass เป็นบัตรเงินสด บัตร M4 นะครับท่านก็อ่านป้ายเอาแล้วก็ดูเลนนะครับบางท่านนี่มาผมเห็นหลายท่านนะงงนะครับงง
อีก 600 เมตร ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 9
ตรงเนี้ย30 บาทนะท่านด่านตรงนี้30 บาทนะครับ เนี่ยด่านทับช้างเนี่ย มีเงินสดเป็น M4 นะครับ บางคนนี่หลงเห็นไหมเนี่ยคันนี้ก็หลงเนี่ยเห็นขาวๆเมื่อกี้นะ <laughs> ไม่ลงทะเบียนเขาไล่ออกนะท่านนะ สองด่านนะครับด่านนี้เป็นด่านธัญญะนึกออกแล้วด่านธัญญะนะครับ รถติดมากเลย อ้าว ใครโทรมา ติดมากเลยนะครับ ด่านสองด่านสองด่าน ด่านละ30นะท่านด่านทับช้าง30ด่านธัญญะ30ค่าทางด่วน ผมจ่ายเองนะครับผมจ่ายเองนะครับ60 บาทนะครับ แต่ว่าเงินไปเก็บปลายทางนะครับเงินนี้ก็คือพูดกันเนี่ยประมาณว่ารวม ค่าทางด่วนด้วยแล้วแหละนะครับแต่ว่า ลูกค้าเขาจะให้ทิปหรือไม่ให้ทิปนั้นมันขึ้นอยู่ที่สิทธิ์ของเขาเองนะครับแต่เราก็ได้ พูดคุยกันแล้วนะครับก็ประมาณนั้นนะครับ ผมอยากแนะนำท่านนะครับ ท่านที่ใช้รถนะครับ จะเป็นหมายเลข7หรือว่าหมายเลข9นะครับเป็นมอเตอร์เวย์นี่แหละท่าน ถ้าผมใช้ประจำนะ ผมอยากให้แนะนำให้ท่านเนี่ยเป็นไปโหลดแอปใช้ M4 จะดีกว่านะดูลักษณะแล้วเนี่ย ขนาด Easy Pass Easy Pass ก็ยังโอเคอยู่ Easy Pass ยังไปได้นะครับท่านที่ใช้ประจำนะท่านใช้ Easy Pass หรือว่าไปโหลดแอป M4 มาก็ได้นะครับผมแนะนำนะมันจะได้ โอ้ นี่ผมจะรอจ่ายเงินสดนี่ติดมากนี่ผมไม่ได้ใช้ประจำผมก็ถ้าผมใช้ประจำผมก็ต้อง ผมใช้ M4 นะถ้าผมเลือกM4 หรือว่า Easy Pass ก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ใช้ประจำนะครับผมก็เลย ไม่นี่แต่ว่ามันติดนะครับ ท่านใช้ประจำเนี่ยท่านสามารถย่นเวลาท่านได้หลายกี่นาที ไอ้คันข้างหน้านี้ไปได้ตั้งไกลแล้วนะฝั่งทางขวานะครับเป็น M4 แล้วก็ Easy Pass อันนี้เป็นเงินสด มันช้านะครับ เนี่ย30 บาทท่านเห็นไหมนะ เป็นด่านธัญญะ ครับ ก็คือจากนี้ไปก็คือลง นู่นแหละทีเนี้ยสายเอเชียเลย วงแหวนเลยนะครับเส้นสระบุรีเลยนะครับ แนะนำนะท่านนะท่านที่ ใช้ประจำนะครับแนะนำให้ท่านใช้ แอป M4 หรือว่าบัตร Easy Pass ก็ได้ครับจะไวกว่าย่นเวลาได้เยอะเลยล่ะนี่เวลาติดเวลาเมื่อกี้นี่เกือบ10 กว่านาที10 กว่านาทีนี่ไปได้ไกลนะมอเตอร์เวย์เนี่ย ข้างหน้าท่านจะเห็นมันเป็นวงแหวนใช่ไหมท่านออกกรุงเทพออกวังน้อยออกสระบุรีนะครับ เนี่ยตรงนี้แหละ มันจะเป็นวงแหวนนะ วงแหวนที่ว่าเราวิ่งหมายเลข9มานะตอนนี้ ผมก็จะมา
อีก 800 เมตร ใช้สองช่องทางขวาเพื่อใช้ทางออกถนนหมายเลข 1
นะผมจะมาตัดออกหมายเลข1ท่านเห็นไหมข้างหน้า เนี่ยวงแหวนเนี่ย เขาเรียกวงแหวนตะวันออกหรือเปล่าผมว่าวงแหวนตะวันออกนะตะวันออกเฉียงเหนือนั่นแหละเอาเต็มๆผมจำไม่ผิด เราก็ตรงขึ้นไปนะครับมันจะบังคับเราวนลงนะครับ
ใช้สองช่องทางขวาเพื่อใช้ทางออกถนนหมายเลข 1
ไม่ประมาทนะท่านไม่รู้ว่าลูกค้านี่ ก็คือเปิดหมุดมาให้นั่นแหละแต่ว่าไปยิงเข้าโรงพยาบาลก่อนถึงโรงพยาบาลลูกค้าบอกค่อยโทรมาหาบอกนะครับ เราไปทางสระบุรีนะท่านนะ ออกไปทางสระบุรีวงแหวนนี่เนี่ย ที่ผมเคยพูดเนี่ยเป็นไอ้อะไรนะวงแหวนเบียร์ช้างใช่ไหม วงแหวนเบียร์ช้างเนี่ย ตรงเนี้ยเราตัดออกมานี่เลยนะครับ ค่าทางด่วนใช้60 บาทนะท่าน เนี่ย ไอ้ที่เหลืองๆนี่เขาเรียกอะไรนะมหาลัย จุฬาลงกรณ์ใช่ไหม น่าจะเป็นโรงพยาบาล
อีก 800 เมตร ตัดเข้าไปยังทางคู่ขนานถนนพหลโยธิน
เบี่ยงซ้ายนะท่านถ้าออกขวาถ้าเบี่ยงขวามันจะไปอยุธยาหรือเปล่า ซ้ายไป ซ้ายวนออกวังน้อย เงี้ย มาอย่างเงี้ย ที่ผมพูดเนี่ย แป๊บเดียวนะเนี่ยถ้าเอาจริงๆเนี่ยเหลือกี่ร้อยกว่ากิโลยิงออกมาเนี่ยเหลือ100 กิโลเองนะท่าน เราต้องไปจ่ายค่าทางด่วนเองสิ <laughs> ไม่รู้ FC จะให้ทิปหรือเปล่าไม่เป็นไรนะครับผมแซวเล่นนะครับให้ก็ดี <laughs> ผมยังไม่กินข้าวเลยนะท่าน จริงด้วยมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์จริงด้วยซ้ายมือที่ผมพูดเมื่อกี้
ขับต่อไปบนทางคู่ขนานถนนพหลโยธินอีก 3 กิโลเมตร
เดี๋ยวหาข้าวกินก่อนตั้งแต่เช้าเลยนะผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะท่าน โอ้ยขับรถดีเป็นตะลวยแท้นอเอาเนื้อย่างนี่บ่ ง่ายๆดีเนี่ย เนื้อย่างนี่หิ้งละ10 บาทเนี่ยท่าน เอาเนื้อย่างนี่แหละท่าน กินบนรถเอานะครับ เนี่ย10 บาทที่จริงไม่ได้เยอะหรอก ผมเคยซื้ออยู่เนื้อพวกเนี้ย ได้น้อยแต่เราก็ต้องซื้อพอประทังไปก่อนเพราะยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย มาท่านกินข้าวจะเป็นหมูแดดเดียวนะครับนั่นแหละหิ้งละ10 บาทก็ได้ไม่เยอะข้าวนี่สั่ง5 กระสอบนะครับ <laughs> คือผมสั่งเยอะเพราะว่า เย็นนี้ผมอยากกินข้าวเหนียวนะครับผมกะว่าจะซื้อตัวนี้เข้าบ้านก็จะ ไม่ต้องซื้ออีกเลยนะครับกินแต่ข้าวสวยแล้วลิ้นอ่อนนะครับกินเย็นนี้กินข้าวเหนียวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตขับรถไปด้วยกินข้าวไปด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไป
ใช้สองช่องทางขวาเพื่อเบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 2
สระบุรีแล้วท่าน เห็นไหมเพลงที่เขาร้อง สระบุรีเลี้ยวขวานะครับ เนี่ยข้างบนเนี่ยวนไปทาง
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 2 อีก 6 กิโลเมตร
นครราชสีมาแหละท่านหรือว่าเป็นประตู สู่ภาคอีสานก็ว่าได้นะครับตรงเนี้ย เนี่ยเราวนขวาไปนะครับ ประตูสู่ภาคอีสาน นายเป็นสระบุรีนะครับไม่เลี้ยวตรงเข้าตัวเมืองนะครับ เนี่ย จะวนมาอย่างนี้นะ แต่ดูจากแผนที่แล้วเหลืออีก60 กิโลนะท่านถึงโรงพยาบาลนะแต่ว่ามันต้องเลยโรงพยาบาลไปอีกแหละเพราะว่าหมดลูกค้าปักมาให้นี่ก่อนนะครับเพราะว่าไปง่ายเขาบอกนะครับค่อยไปปักใหม่ตรงนู้นอีกรอบนึงนะครับ แถวนี้ สระบุรีนะครับ ผมอยากถามFC ท่านทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะ อยู่ทางภาคอีสานนะครับท่านคิดเหมือนผมไหมนะครับ นี่คือในความรู้สึกของผมนะผมก็อยากถามท่านนะครับว่า ถ้าท่านมาทางเนี้ย เหมือนผมมาอย่างเงี้ยท่านคิดเหมือนผมไหมว่า มันจะคิดถึงบ้านทันทีเลยนะครับมันอยากกลับบ้านทันทีเลยนะ เหมือนมันทางกลับบ้านเราเลยล่ะที่จริงเนี่ยอยากกลับนะถ้ามาขนาดนี้แล้วเนี่ย แต่ดันมาเจอสิ้นเดือนเนี่ยต้องจ่ายค่าบ้าน <laughs> ค่าบ้านค่าห้องนะครับ มาถึงแถวนี้ทีไรนะปากช่องมวกเหล็กเนี่ย ท่านคิดผมว่าท่านต้องคิดเหมือนผมแหละคิดถึงบ้าน เนี่ย เบี่ยงซ้ายปากช่องนะท่าน นี่แหละเขียนว่าปากช่องก็ออกซ้ายไปเลย
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนนหมายเลข2422
2422ใช่ล่ะไหนล่ะถนน ไม่รู้ออกซ้ายแล้วเนี่ย
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข2422อีก8กิโลเมตร
ถูกต้อง2422นะครับ อ๋อ8 กิโลเมตรเนี่ยผมว่ามันต้องออกจากอำเภอปากช่องแน่นอนนะครับ ต้องเลยปากช่องนะท่าน เพราะว่าเนี่ยมันเข้ามานี่มันจะเป็นปากช่องแล้วเนี่ย แต่ GPS บอกว่า ต้องเลยไปอีก8 กิโลเมตรมันต้องเลยแน่นอนโอ้ยออกมาเนี่ย เสียว เนี่ย แท็กซี่ไทยว่าผมเนี่ยวิ่งบนสันเขานะท่านนะ เนี่ย ขึ้นสันเขานะตอนนี้ดูออกเลยเนี่ยว่าสันเขาเนี่ย เนินเขานะครับ โอ้ก็ปลูกข้าวโพดไม่น่าเราปากช่องมันชื่อขึ้นชื่อข้าวโพดเนาะมีแต่ข้าวโพด เป็นเหมือนบ้านเราแหละท่านห่างๆแต่ว่าเขามีแต่สวนเนี่ยท่านสังเกตดู มีแต่สวนนะท่านบ้านก็อยู่ห่างๆกันโอ้แต่แถวนี้มีแต่คนรวยละมั้งนี่ เนี่ย บ้านห่างแต่ที่เยอะ มาตามหมุดนะท่าน เก่งไหม <laughs> ท่านไม่ชมผมก็ชมตัวเองนี่แหละท่าน ก็จริงๆนะเอาถ้า ปักมายังไงผมไปได้หมดนะถ้าปักไม่ตรงมันก็ถึงตรงนั้นแหละเอาง่ายๆแต่ลูกค้าบอกว่ามันจะซับซ้อนอยู่นิดนึงนะครับไม่เป็นไรครับขอให้มีถนนครับไปได้หมดนั่นแหละครับ เนี่ยท่านเห็นไหมนะ เหมือนขึ้นเนินลงเขาอ่ะท่าน เนี่ย ใช่เลยเนี่ย ผมเห็นบรรยากาศเห็นวิวแล้วผมคิดถึงบ้านเราเลยนะท่านเนี่ย ต่างจากบ้านเราเลยนะเนี่ย คิดถึงบ้านเลยแบบนี้เนี่ย นอกเรานะท่าน ทำไงได้ล่ะครับ เรามาอยู่กรุงเทพ มันก็ เพราะปากท้องของเรานั่นแหละท่าน ไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะจากพ่อแม่มาทำงานอย่างนี้ มันก็จำเป็นกันทุกคนนั่นแหละถ้าผมรวยผมคงไม่มาหรอกนะครับ เห็นบรรยากาศทีไรน้ำตาจะไหลคิดถึงบ้านทุกทีเลยนะครับ เนี่ย ไม่ต่างจากบ้านผมเลยเนี่ย <laughs> ผมมาถึงหมด
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ผมมาถึงหมดแล้วนะครับผมมาถึงหมดเลยนะเนี่ย <laughs> ก็ลองดูสิกับแท็กซี่ไทยไหน จอดตรงนี้เลยล่ะจะโทรหาลูกค้าเนี่ยเพื่อเป็นเด่นๆให้เขาเห็นเราเนี่ย เดี๋ยวจะลองโทรหาลูกค้าก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่ โอ้มาถูกได้ยังไงเนี่ย <laughs> มาเฉยเลย ตรงนี้เลยเหรอพี่ โอ้เอา ก็เจอกันท้ายคลิปนะครับ ยังท้ายคลิปแต่ว่ายังไม่ได้ออกจากรีสอร์ทเลย โอ้โหซับซ้อนมากท่านแต่ก็ยอมรับว่ามาถูกนะครับเพราะว่ามันเลี้ยวปุ๊บมันจะเป็นขวาเลี้ยวขวามันจะเป็นซ้ายเลยนะครับผมก็สุ่มไปตาม GPS แต่ GPS เขาก็ไปมาปักหมุดมาถูกนะครับก็โอเคนะครับแต่บางคนถ้าพูดตรงๆอ่ะ งงนะครับงงนะครับถ้าคนไม่เคยใช้ GPS นะครับเอาตรงๆนะครับ อ่ะตอนนี้ก็อยู่ปากช่องนะครับอยู่บนเขา เรียกภูอะไรนะ ภูดาวอะไรเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยอ่านอยู่เมื่อกี้นะครับ ก็ คุณพี่นะครับ FC ทางช่อง YouTube นะครับก็กราบขอบคุณนะครับคุณพี่นะครับ เหมา จะบอกราคานะครับ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับ ระยะทางก็ตีไป200กิโลนะครับ ถ้ามาถึงแถวปากช่องมันจะประมาณ180กิโลนะครับขากลับมันก็ต้อง GPS กลับเพราะว่ามันคดเคี้ยวเสียเหลือเกินเพราะว่าตอนนี้อยู่สันเขาเลยนะครับ ก็ 1,500 บาทนะครับสรุปแล้วแท็กซี่ไทยวิ่งรถวันนี้เนี่ย ได้เงินเมื่อเช้าได้800ใช่ไหมอันนี้ 1,500 ก็ได้เงิน 2,300 บาท 2,300 บาท หักกี่บาท 1,000นะเอาง่ายๆเลยผมได้ค่าแก๊สค่ากินข้าว ค่าเช่านะครับผมจะหักแล้วให้มันเหลืออยู่ประมาณ 1,200 1,300 นั่นแหละท่าน 1,200 1,300 เนาะประมาณนั้นเนาะซื้อกับข้าวเสร็จก็เหลือเงินเก็บแค่นั้นแหละครับก็โอเคนะครับก็กลับท่านใดนะครับที่ยังมองหาใช้แท็กซี่นะครับในกรุงเทพหรือว่าในมิเตอร์หรือว่าต่างจังหวัดในแนวนี้นะครับ ท่านนะครับก็เรียกใช้แท็กซี่ไทยได้นะครับ ทุกรอบทุกครั้งที่ผมทำคลิปนะครับลงคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นในนอกต่างจังหวัดหรือกรุงเทพเนี่ย ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้ลิงก์ตลอดเลยนะครับท่านก็ดูคลิปของผมแล้วท่านก็จิ้มจะเป็นมุมอย่างนี้คว่ำลงเงี้ยสามเหลี่ยมเงี้ย จิ้มตรงนั้นแล้วก็จะเป็นเบอร์โทรของผมนะครับท่านก็ เบอร์โทรกับ ID Line ตัวเดียวกันนะครับท่านเมมเบอร์ผมไว้มันก็จะ ID Line มันก็จะขึ้นนะครับเพื่อในง่ายในการติดต่อผมนะครับไม่ว่าจะเป็น location แบบเนี้ยพี่เขาส่ง location มาให้ผมมันก็โอเคนะครับ ก็เนาะเหลือแต่ก่อนนี่ก็ไปจันทร์ อันนี้มา สระบุรีนะครับสระบุรีนี่แดดเยอะหน่อยจันทบุรีนี่ฝนเยอะนะครับ <laughs> เนาะท่านใดที่อยากสอบถามเกี่ยวกับเดินทางไปนู่นไปนี่อยากเรียกใช้แท็กซี่ไทยออนทัวร์ท่านก็นี่แหละติดต่อไว้อย่างนี้แหละครับผมก็จะได้ เตรียมตัวเองไว้นะครับ ว่าไม่ใช่ว่าเอ้ยวันนี้เขาเรียกใช้แท็กซี่เราจะกะจะไปรับแต่งานเหมาอย่างเดียว เราไม่เหลือเงินนะครับ ถ้าสมมติอย่างนี้สิผมนัดลูกค้าไว้10 โมงใช่ไหม จากตี 3ผมวิ่งรถมาถึง10 โมงเนี่ยผมได้เงินละ800ก็เอาเงินตัวนี้แหละท่าน ไปเป็นเติมแก๊สจ่ายค่าแก๊สค่ากินเรา ส่วนเงินตัวที่เหมา1,500นี่เราก็เก็บไง ถ้าเอาเงิน1,500เนี่ยมาเนี่ย มันจะไม่เหลือนะท่าน มันจะไม่คุ้มนะ พูดง่ายๆ ถ้าวิ่ง1,500ในกรุงเทพมันก็ได้นะครับ ถ้าจริงๆอ่ะเอาง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเราเหลือแบบนี้มันก็โอเคนะครับเนาะท่านใดที่อยากสอบถามเกี่ยวกับแท็กซี่ไทยนะ ติดต่ออะไรต่างๆ ก็เบอร์ใต้ลิงก์นะครับ ผมก็กล่าวขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ท่านที่เข้าแวะเข้ามารับชมคลิปของแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ ก็ยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับ ทุกท่านสุดท้ายนี้นะครับ ทุกท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแท็กซี่ไทยนะครับ ก็จะช่วงนี้เอาง่ายๆเลยคอนเทนต์ต่างจังหวัด เยอะมากนะครับ ช่วงเนี้ยนะครับ แต่กลางเดือนจะมีน้องท่านหนึ่งอยู่ นครศรีธรรมราชนะครับเหมาในราคา 5,500 บาทนะครับเขาบอกว่าประมาณวันที่ 15 นะ จะทักเข้ามาแต่ก็ค่อยว่ากันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ5,500เนี่ยผมพูดเองนะ5,500เนี่ย สำหรับ FC ท่านเนี่ยเหมือนกัน1,500เนี่ยที่จริงมันไม่ได้หรอกท่าน ที่จริงปากช่องมันก็อยู่ประมาณ1,800ถึง2,000นะ1,800ถึง2,000นะครับ แต่ว่า ลูกค้าท่านนี้ท่านได้มาจากช่อง YouTube ของผม ผมก็เคยพูด ทาง YouTube เนี่ยถ้ามาจาก YouTube ผมลดราคาให้แน่นอนนะครับ200 300 400 แล้วแต่นะครับยากง่ายนะครับ ผมก็จะคำนวณระยะทางท่านบอกมาผมจะคำนวณระยะทางว่ามันไปยังไงมายังไงนะครับ เราได้จ่ายค่าทางด่วนไหมเยอะไหมท่านี้นะครับ แต่แน่นอนลดแน่นอนจาก 2,000 ก็คือ 1,700ประมาณนี้ 1,700 1,600 ดูเส้นทางก่อนนะครับ ผมลดให้แน่นอนถ้าลูกค้ามาจาก YouTube นะครับ ผมลดให้แน่นอนนะครับ หรือว่าไม่ใช่จาก YouTube ถ้าอยากใช้บริการเงินไม่พอ ผมก็ยินดีลดให้เหมือนเดิมนะครับ โอเคเนาะคลิปนี้ก็ คงเอาไว้แค่นี้นะครับบ่ายโมงถ้าถึงบ้านก็จะประมาณสัก4-5 โมงเย็นนะ คลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ขอกราบสวัสดีครับ